อันนี้คือ
เกว่าเราทำปีหนึ่งครั้งสองครั้งเองนะ
แบบใครกินขนมไทยเนาะพวกทองหยิบทองหยอดฝอยทองเจ้าไหนทำหวานๆก็บ่นแล้วโหหวานแสบคอ บอกเลยเจอขนมอินเดียเขานะเด็กๆเด็กๆ สวัสดีครับแหม
สวัสดีครับ
ไม่ได้มานานเลยนะ
มานานแล้วไม่ได้มาเลยไปไหนมาครับ
อันนี้คือ
เกว่าเราทำปีหนึ่งครั้งสองครั้งเองนะ
ทำตอนไหนบ้างครับเนี่ย
ทำที่ เดือนนี้ครับ
เดือนเมษา
เดือนนี้แล้วก็ใช่ครับเมษาแล้วก็ทำที่ November อยู่ไกลดิวาลี ทำที่ปีใหม่อินเดีย
เดวาลีอ๋อ
ใช่ทำนี่ทำยากมากครับทำกับ เนยแล้วก็แป้ง
อ๋อ
มากที่สุดแล้วก็ข้างบนนี่ใส่มันทำกับนมหมดเลยนะครับ
อ๋อ
นมครีมครับใส่ข้างบน
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ใส่อัลมอนด์พิสตาชิโอ saffron แป้งผสมน
นมด้วย
มด้วยครับ
น้ำเอาไปทอดแล้วก็
ทอดก่อน
แช่ต้มในน้ำเชื่อม
ใช่แล้วก็ต้มที่น้ำเชื่อม
อ่า แล้วก็ทิ้งให้เย็นแล้วก็โปะด้วยนม่
ใช ครับ
แล้วก็โรยพิสตาชิโอโรยอัลมอนด์นะ แล้วก็แผ่นเงิน
ใช่ครับข้างหลังมันกรอบๆข้างบนมันนิ่มๆใช่
ใช่ใช่มัน texture มัน contrast ไงที่ข้างล่างมันกรอบข้างล่างมันกรอบแต่ว่ามันไม่แน่นมันกรอบแบบกวงไงพอกินแล้วก็รู้สึกว่าไม่หนักมาก
ใช่ ทำชิ้นนะประมาณได้15 นาทีชิ้นหนึ่งนะ
อืม
เวลาทำนะ
อืม
ชิ้นอย่างเดียวนะหลังจากใส่ น้ำจิ้มแล้วก็หลังจากใส่ นมข้างบนนะ
อืม
ลดูครับ
อันทำมา
ลดู
ทำมาจากอะไรครับเนี่ย
ทำกับแป้งถั่วครับแล้วก็ทำแป้งถั่ว
แป้ง แป้งถั่ว
ใช่ครับแล้วก็ทำทอกครับแล้วก็นี่ไว้ปลาพีกเนสก็ได้ครับกับนี้ครับนี่ milk cake ก็มีครับทำกับมัด
มีเค้กอันนี้
อันนี้
อันนี้ทำอันนี้ไข่ถั่วใช่ไหม
ถั่วแล้วก็ดังแล้วก็นี่ วอลเล็ตก็มีครับ
วอลนัท วอลนัทใช่ไหม
วอลเล็ตครับ
วอลนัท
อันนี้ทำกับ เม็ดมะม่วงครับ
ใช่อ๋อใช่ คาจูใช่ไหม
ใช่กาจูทำกับอันนี้ครับ
คาจูคาจู
มะพร้าวทำกับมะพร้าว
อ่าคือไอ้พวกบาฟฟี่เนี่ยมันทำมาจากนมหมดเลยเนาะใช่ไหมเอานมไปเคี่ยวเคี่ยวกับน้ำตาลใส่กระวานใช่ไหม
นม
แล้วก็ใส่กีเคี่ยวจน เคี่ยวจนเป็นก้อนเลยเนาะแล้วปั้น
ใช่ครับใช่
ปกติต้องเคี่ยวนานขนาดไหนฮะเนี่ย
เกี่ยวประมาณนะประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงเองเหรอ ก็ไม่นานนี่หว่า
บางอย่างนะก็1 ชั่วโมงก็ได้แต่
อืม
ขนมโกโก้นัทนะครึ่งชั่วโมงก็พอ
อันนี้ถ้าคนไทยก็จะรู้จักอันนี้เยอะ
ใช่คนไทยก็รู้จักทุกอย่าง
นี่เลยภูมิใจเสนอ
นี่ของกินเล่นครับขนมดกข้าวมันดกแล้วนี่ทำครับ
ภูมิ
แป้งถั่วเหมือนกันครับ ไม่ได้ทอดครับเราก็
เอาไปนึ่งอันนี้นึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ เราก็
แล้วก็ราดเป็น
ใช่ราดเป็น
น้ำส้ม
น้ำส้มแล้วก็มีพริกแล้วก็มีหลายอย่างครับ
อันนี้กุหลาบจับอันนี้มาลัยจับไอ้สองอันนี้เหมือนกันใช่ไหมคือตรงนี้เป็นไอ้ขาวๆเนี่ยเป็นครีมเป็นนมเนี่ย
ใช่ครับ
นมแต่ว่า ไอ้กุหลาบจับนี่ใช้ข้างนอกแต่ว่าเป็นแป้ง
ใช่ครับ
แบบเดียวกับกุหลาบจามุนแป้งทอดเนาะ
ใช่ครับ
แป้งแช่น้ำเชื่อมด้วยใช่ไหม
อืม
แล้วก็ไอ้นี่เป็นเหมือนรัสมาลัยเป็นชีส
นี่จำครับ
อันนี้ก็เป็นชีสเหมือนกันนะ
นี่เคสเซอร์เปดาครับแซฟรอน
ปูลา
เปดาเปดา
ปุระ
เปดา
ปี
เปดา PEDA เปดา
ปีเลีย
เปดา
งงแล้ว งง อันไหนขายดีที่สุด
รัสมลัยขายดีที่สุดมากเลยครับ
แล้ว
ทุกวันทำก็หมดแป๊บเดียว
วันละกี่ลูกได้
วันละประมาณรัสมลัยขายได้ประมาณ 200กว่าลูกนะครับ
200กว่าลูกเลยนะ
ใช่ทุกวันขายได้ครับ
นึกว่าเป็นเบาหวานกันทั่ว ทั้งบริเวณ
<laughs> ไม่ใช่ครับรัสมลัยมันไม่หวานมากนะครับที่เนี่ย
Wait a minute.
Are you sure about that?
ขนมอินเดียเนี่ยเป็นที่เลื่องลือว่า หวานเจี๊ยบ แบบใครกินขนมไทยเนาะพวกทองหยิบทองหยอดฝอยทองเจ้าไหนทำหวานๆก็บ่นแล้วโหหวานแสบคอบอกเลยเจอขนมอินเดียพวกนั้นเด็กๆเด็กๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้กินเปล่าๆเนาะเราก็กินกับชาแล้วเราก็ไม่ได้กินเยอะ ก็ได้อยู่แต่ก็หวานอยู่ดีแหละ <laughs> บอกว่าไม่หวานก็ไม่ได้ ขนมอินเดียมันแบบมันนมนมเนยเนยอ่ะใครชอบกินขนมฝรั่งนะ ก็จะชอบเหมือนกันเพราะมันคล้ายๆกัน อันนี้ขาไก่ ขาไก่ แต่ว่าทำจากแป้งกรัมแป้ง ชิกพี
มันเข้มแข็งหวานหวานนะ
อันนี้เค็มๆหวานๆอันนี้
ใช่ใช่อันนี้มันเข้มอย่างเดียวนะแต่มัน
อ๋ออันนี้เค็มอย่างเดียว
มาซาลาไม่เหมือนกันครับ เก้าแบบนะข้างในมีถั่วมีบุเจียมีหลายอย่างบอกว่านวรัตตัน
นวรัตน
ใช่ มันอันนี้คุณชาวอินเดียชอบมาก
อ๋อ อะไรวะ
มุรุกู
มุรุกูชักรี
ใช่ครับ
เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนหอมทอดเลยแต่เป็นแป้งนะ
ใช่ครับมันใช่แต่มันจริงๆนะแป้งอย่างเดียวนะแป้งทอดนะ
คือขนมแต่ละอย่างนี่ก็มาซาล่าของใครของมันเลย
ใช่
อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ยพวกนี้
นี่ตัวใหญ่มัน90กว่าบาทครับตัวเล็ก60กว่าบาทครับ
อันนี้นะอันนี้ถุงเล็ก60
ใช่
ถ้าถุงใหญ่อย่างนี้90โอ้ซื้อถุงใหญ่ไปเลยใหญ่กว่าตั้งเยอะนะเนี่ย
ใช่ เออ400 กว่ากรัมเอง
แพงกว่ากัน แพงกว่ากัน30 บาทเอง
ใช่
ดูขนาด
นี่ นี่400กว่ากรัมนี่200กว่ากรัมครับ
อืม มีข้าวพองปะนี่บุญดี
กินเปล่าๆก็ได้
อืม
กินกับโยเกิร์ตก็ได้ใส่ไว้ที่โยเกิร์ตนะ
เออเออกินใช่กินเหมือนซีเรียลเลยเนาะ
ไปทำบุญนี่ได้จ้ะใช่ครับปัปปัด
อันนี้ไม่ต้องทอดเหรอ
อันนี้ไม่ต้องทอดก็ได้ทอดก็ได้ไม่ต้องทอดก็ได้ใช้ที่ไมโครเวฟอย่างเดียวโรตีบางบาง
อันนี้สำเร็จรูป
ใช่โรตีบางบาง
อันนี้คืออันนี้มันเป็นแป้งมาทำเองหรือว่าเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่แป้งฮะ
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือว่าต้องไปทำเอง
ไม่ใช่เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ
เป็นแผ่นเลย
จะเป็นแผ่นเลยครับ
อืม
มันกินได้กับ pickle
อ๋อ
อร่อยมากเนี่ย
นี่เลยไงซื้อไปคู่กันเลยกินกับผักดอง
โอเคมันนี่นะ
ปึ๊บ กินได้กันเลย
pickle mango pickle
อ่า
แล้วก็นี่พริก มันไล่คุณมันฉกเผ็ดมากนะ
อ๋อ
นี่เผ็ดมาก แล้วก็นี่พริกหน่อย
เผ็ดอันนี้เผ็ดน้อย
อันนี้น้ำจิ้มมันน้ำจิ้มพริกครับ
อ๋อ
พริกหน่อยครับ
อันนี้กินกับอะไรครับเนี่ย
กินกับโรตีก็ได้ครับกินกับกับข้าวก็ได้ครับ
เป็นเหมือน เครื่องเคียงอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็นี่ของเนี่ยขนมเนี่ย
โอเค อ๋อ อันนี้ก็ทำเองป่ะ
นี่เราก็ทำเองนะ
มีขาไก่มีอะไรพวกนี้นะ
มีหลายอย่างแต่เจหมดเลยนะ
อันนี้นุ่มนุ่มหนึบแล้วก็หอมกระวาน อันนี้นะแห้งร่วน แล้วก็มีความ คาราเมลมากกว่า อันนี้ก็มากี่ครั้งก็กินทุกครั้งเหมือนกันโดด้าบาฟี่ อืม อืม วันนี้นี่กลิ่นกระวานนี่ชัดสุดเลย แล้วก็มีความมันๆทั่วๆ ชุ่มเนยหอม
ขายตั้งแต่ประมาณ10กว่าปีแล้วครับ10กว่าปีแล้วครับมีของหวานแล้วก็มีอาหารเฉแล้ว ก็มีของกินเล่นมันสโมสากระโจดีเป็นแบบนี้ครับ
ร้านนี้เขาทำส่งโรงแรมด้วยนะฮะ
ส่งตรงไลน์โรงแรมครับ ส่งประมาณ ถึงหัวหินเลยครับ
เรียกว่าทั่วประเทศขนมอินเดียนี่ไว้ใจได้เลยร้านนี้จะกินขนมอินเดียเนี่ยผมต้องนึกถึงร้านนี้เป็นร้านแรกๆเลยนะไปกินของดีแน่นอนจนกว่าเราจะจัวกันใหม่สบายดี